Ooh, ooh, you get to ban someone.
Your turn to ban.
นี่อาก้า หมีกุย
5 seconds remaining.
กัดมันลูกกัดมันลูก กัดมันลูก กัดมันลูกไปสู้
5 seconds remaining.
กูไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลย กูยองเล่นดูกูไม่เห็น Spectre มานานแล้วกูเลยกดเล่นจริงจังนะมึงเห็น Spectre ล่าสุดใน stream กูวันไหนอะเจอพีเอไปเรียดแม่สัตว์ แล้วกูมีแบ็ค โอ้โหเย็ดแม่ ใช้ท่าไปก่อนตายใช้ท่าไปใช้ท่าไปก่อนตาย ไม่ใช้ท่าไปหน่อยอานม แม่ลายคีบโคตรยากไอ้สัตว์สุดตีนอะ เว็บแรกไม่แน่ตัวเข้าป้อมอะทุเรศที่เหี้ย ผู้แหวนรีเลือดนี่ไม่น่าเปิดน่าเสิร์ชสเลปเอาไปติ โอ้โหไม่ได้รัดคีบพอดีเลย มึงมาเล่นกับไอ้ตัวนี้ดิแล้วบินรันอะค่อยไอ้นี่เอา กูลาคีสู้ไม่ไหว damage ต่างกัน20กว่า จะตายเนี่ยวิ่งแบบนี้ โอ้แม่งไอ้เหี้ย damage ไม่มีเลย โหมึงดูตียังไม่ตายเลยสัตว์ slow slow มันจะวิ่งแล้ว ต้องเอาอะ เหี้ยตัวแม่งกากจริงว่ะที่ Spectre กูใส่ขวานตีขี้มันตีไม่เท่าไอ้เหี้ยเนี่ยเอางี้ดีกว่า
Dire's courier has been killed.
Needed that coin.
แม่งตัวแบบกากจัดเลย เหี้ยมึงไม่ปรับให้มันเก่งทีวะ ดึง นี่แต่ damage แม่งโคตรทุเรศเลย แม่ damage ต่างกันเย็ดแม่ครึ่งนึง กูเกาหลังมันหรือยังไงวะ โอ้โหแล้วกินแทงโก้ไม่ทันด้วย โอ้โหเย็ดแม่มันฟันเป็นเกาหลังอ่ะ อย่าหนีกูดิอย่าหนีกูดิ
You're not going anywhere.
โอ้โหเย็ดแม่ช็อตอีก ก็ Blade Mail วะต้อง Blade Mail จริงกูไม่คิดไม่ออกละนอกจาก Blade Mail เนี่ย ระวังระวังถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมามันสามตัว แม่ฟาร์มโคตรยาก
Your bottom tower is under attack. Radiant structures are fortified. Your bottom tower is under attack.
Stay silent and move quickly.
โอ้จะฟาร์มเร็วขึ้นเยอะว่ะมึงดูดิ
Your bottom tower has fallen.
เอาพากูไปดี สัตว์
Your middle tower is under attack.
เย็ดแม่
Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack.
They will never be useful.
กูไม่รู้ขออนุญาตใส่ชาร์จดูก่อนนะบอกไม่ถูกถ้ารับ damage 300มันบอกว่ามันจะ auto นี่ให้ auto มีดให้ โอ้โหเย็ดแม่ แต่มันถูกจริงว่ะเย็ดแม่ตัวส้นตีนนี้ตัวกูถูกมากนะปกติมันว่าเป็นตัวอื่นว่าตาย กูไม่เคยเห็นใครเล่น Spectre มานานมากแล้วต้องลองแพ้ก็ช่างแม่งนะครับ ไม่ใช่ปิด carry mid กาก แกปูพีเอทีพี
Dire's structures are fortified.
You're not going anywhere.
Your bottom tower is under attack. I have failed the
ไม่ได้ฆ่าอีกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวมันมีดออกกูเชื่อ
Illusion.
ไหนมีดอ่ะ มีผลแค่ฮีโร่เหรอไอสัตว์กูจะตายนะ ไม่รู้ว่าวัดตูด8,000แล้วโว้ยเหี้ยมีตังค์แล้ว
All I can give us is a chance. If you
ซัดหน้ากูไปดิ เบรกเมลกูก๊อต กูมีเมนต้าเข้าโลชาได้ โอ้ nice ว่า PA ยอมละชนะแล้วเกมนี้
Dire's structures are fortified.
อุ้ย100 damage เย็ดแม่มาดิของฟาร์มนี่หว่าต้องซื้อไมดัสนี่หว่าสรุปอีเปรต แม่ปามีโคตรแรงเลย340แต่ตัวนี้คือถ้ารวยนี่คือโคตรเก่ง ธรรมชาติของสเปคเลยคือถ้ามีตังค์มึงเตรียมตัว GG ได้ เลยเทควอ
Your bottom tower is under attack.
ตี้เทควอตี้
The enemy's bottom tower has fallen.
อะไรอะแสบนะกูบอกเลย
We bathe in mystic light. There's no honor in
กูโดนอะไรจะตายนะ เฮ้ย be careful PA PA coming กี่
Radiant's courier has been killed.
เฮียแป๊บ
Radiant's courier has been killed.
ยอมละ มันยอมละ กูชนะกับการที่กูเล่นตัวสว่างไอ้สัตว์ มาแล้วครับทิ้งดิ่งแล้วตัวหนึ่ง แอโร่แอโร่โรชานแอโร่โรชานจะเป็นลม
Roshan has fallen to the Radiant.
แต่กูก็เข้าใจแหละฝั่งนั้นมันทำไม่ได้ฝั่งกูมันเป็นเวทจริงและสเปคมันซื้อเบสเมลอ่ะคือถ้ามันใส่มันก็ต้องยอมเป็นคนตายอ่ะฮีโร่มันก็ลำบากจริงนะถ้ามันแบบไม่ได้ตบเลนแบทได้มันก็ GG แบทกูมัน keyword จริงกันนี่ แม่งฮีโร่ช่วยไอ้สัตว์ตบพวกแบบสว่างขยะคิดดีได้เยอะ
The enemy's middle barracks has fallen. The enemy's middle tower has fallen.
ห่วงจุ้ย
The enemy's middle tower has fallen.
Solo queue ห่วงจุ้ยไปทีนึงครับ
Radiant victory!
นี่สเปคเจอเมดู10 นาทีเมดู5,000สเปค4,000 20 นาทีเมดู10,000สเปค3สเปค7,000 30 นาทีเมดู18,000สเปคน่าจะมี10,000กูว่าเล่นสเปค carry เอาไปด้วยท่านมาชกแม่งเก่งเลย